สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ theTabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะจะมาสอนวิธีการตั้งค่า Google Analytics 4 ค่ะ ก็คือเป็นเวอร์ชั่นใหม่ของ Google Analytics นั่นเองนะคะ ซึ่งวิดีโอนี้เนี่ยจะสอนวิธีการตั้งค่าสำหรับคนที่ร้าน Shopify อ่ะเคยติดตั้ง Google Analytics เวอร์ชันเก่าเอาไว้แล้ว เอาไว้นานแล้ว Google Analytics คืออะไรก็คือฟังก์ชันหนึ่งของ Google แอปหนึ่งของ Google นั่นแหละที่เขาจะเก็บรวบรวมข้อมูล พฤติกรรมผู้บริโภคที่เข้ามาในร้านค้าของเราในเว็บไซต์ของเรานะคะว่าลูกค้าเนี่ยเป็นใครมาจากไหนอายุเท่าไหร่เป็นเพศอะไรนะคะ อยู่ประเทศไหนรัฐไหนอ่ะเข้ามาเว็บไซต์ของเราด้วย device อะไรมือถือหรือคอมหรือแท็บเล็ตหรืออะไรยังไง หรือว่า landing page อันแรกคือหน้าไหนเข้ามานานไหมแล้วก็ทำอะไรต่อไปคลิกอะไรต่ออะไรเงี้ยคือทาง Google Analytics เนี่ยจะเก็บข้อมูลพฤติกรรมลูกค้าเราไว้ทั้งหมด ทีนี้นะคะเมื่อก่อนเนี้ยก็จะเป็นเวอร์ชันหนึ่งและตอนนี้ทาง Google เขาก็จะมีเวอร์ชันใหม่ละกันเป็น GA4 นะคะก็คือ Google Analytics 4 ซึ่งเขาก็บอกให้คนที่ใช้เวอร์ชันเก่าเนี่ย สร้าง property อันใหม่กับ Google GA4 นะคะ Google Analytics 4 แล้วก็ Google Analytics เวอร์ชันเก่าเนี่ยจะไม่เก็บข้อมูลตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ เดือนหน้านั่นเองมีเวลาอีก 1 เดือนเนาะไอตัวเก่าอ่ะจะไม่เก็บข้อมูลละเขาจะใช้ตัวใหม่แทนนะคะ ทีนี้สำหรับใครที่เคยใช้ตัวเก่าอยู่นะคะ ก็คือต้องสร้าง property กับตัวใหม่ แล้วก็โอนย้ายข้อมูลเอามา connect กันมาลิงก์กันนะคะ ก็คือข้อมูลเก่าเราก็จะไม่หายไปนั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดือนกรกฎาปุ๊บไอตัวใหม่ก็จะเริ่มทำงานต่อได้เลยเนาะ และสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ Google Analytics เลยสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยทัพทิมจะอธิบายควบคู่กันไปเลยนะคะว่า มันต้องทำงานยังไงสำหรับคนเก่าแล้วก็สำหรับคนใหม่เนาะก็ ถ้าสำหรับคนเก่าทัพทิมไม่ค่อยห่วงเพราะว่าน่าจะค่อนข้างเข้าใจแล้วก็เคยใช้มาอยู่แล้วแหละ แต่สำหรับคนใหม่ยังไงลองดูวิดีโอนี้ไปก่อนละกันทัพทิมคิดว่าน่าจะอธิบายเข้าใจอยู่นะคะ หลักๆเลยก็คือทุกคนต้องมี Gmail ค่ะ ที่เอาไว้สมัคร Google Ad Google Merchant อะไรอย่างเงี้ย Gmail ตัวเดียวกัน ไปสมัคร Account ของ Google Analytics ก่อนนะคะ สร้าง Account ขึ้นมาก่อนแล้วก็ทำตามวิดีโอนี้ได้เลยเนาะโอเคถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปทำกันเลยค่ะ
ให้ทุกคนล็อกอินเข้ามาร้าน Shopify Admin ของตัวเองเนาะ ร้านตัวอย่างที่ทีมเอามาตรงนี้นะคะ เป็นร้านที่เคยติดตั้ง Google Analytics เอาไว้แล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปลบโค้ดอันเก่าออกก่อน แล้วค่อยอัปเดตเป็นอันใหม่นะคะ อัปเดตเป็น Google Analytics 4 นะคะสำหรับใครที่เคยติดตั้ง Google Analytics ไว้แล้วก็ทำตามทัพทิมได้เลยสำหรับใครที่จำไม่ได้ก็ลองเช็คตามทัพทิมไปก่อนเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่จะทำใหม่เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวทัพทิมอธิบายว่าถ้าจะทำใหม่ต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ โอเค มากันที่ตรง Sales Channel นะคะ ตรง Online Store ค่ะ ในส่วนของธีมนะคะ ให้ทุกคนคลิกที่จุด 3 จุดนะคะ แล้วก็คลิก Edit Code ค่ะ ในส่วนของโค้ดนะคะ ให้ทุกคนคลิกที่ theme.liquid ค่ะ มันก็จะขึ้นหน้านี้มานะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ให้ทุกคนเลื่อนหาโค้ดที่เป็นของ Google Analytics ที่เราเคยแปะเอาไว้ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ Google Analytics เห็นไหม อันนี้เป็นโค้ด Google Ads นะคะ อันนี้เป็นโค้ด Google Analytics ซึ่งคนที่เคยติดตั้งไว้เนี่ย มันจะอยู่ในส่วนของ Head มันจะอยู่บนๆนี่แหละ เลื่อนลงไปข้างล่างไม่เยอะค่ะ เพราะว่าปกติเวลาเราติดตั้งโค้ดเราจะใส่ข้างบนอยู่แล้วเนาะ ทีนี้นะคะ ถ้าหาเจอปุ๊บให้ลบทิ้งค่ะ ลบเลย แล้วก็เซฟนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าสมมติเราติดตั้งอันใหม่ อัปเดตเป็นอันใหม่ปุ๊บ แล้วโค้ดตรงนี้เรายังมีอยู่ข้อมูลมันจะ double นะคะ ก็คือมันจะ track 2รอบไปเลยนะคะ โอเค ทีนี้เราก็กลับค่ะ นอกจากนี้ให้ไปตรงด้านซ้ายมือนะคะ ไป preferences ค่ะ เลื่อนลงมาตรงกลางนิดนึงจะมีคำว่า Google Analytics อยู่นะคะ ตรงนี้เนี่ย ถ้าที่ไม่แน่ใจเนาะว่าบางคนน่ะจะเอาโค้ดมาใส่ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครใส่ตรงนี้อยู่ก็ให้ลบออกเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าโอเคแล้ว ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้ทุกคนคลิกที่ Sales Channel ค่ะ แล้วก็ค้นหาคำว่า Google and YouTube นะคะ ซึ่งของใครที่มีก็เปิดขึ้นมาเลย ของใครที่ไม่มีเนี่ยให้ค้นหา Google and YouTube เนาะ แบบนี้ แล้วก็ติดตั้งแอปตัวนี้ก่อนนะคะ คลิกเลย ก็คือร้านตัวอย่างอันนี้มีแอป Google อยู่แล้ว แล้วก็เชื่อมต่อกับบัญชี Google เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่ติดตั้งใหม่เนาะพอ install แอป Google เรียบร้อยนะคะ ไปที่ Setting ค่ะ ในส่วนของ Setting นะคะ ให้ทุกคน connect อีเมล Gmail ของตัวเองค่ะ คือ Gmail อันนี้จะเป็น Gmail ที่เราใช้สมัคร Google Merchant Google Ad แล้วก็ Google Analytics นะคะ ก็คือควรจะเป็นอีเมลเดียว Gmail เดียวที่สมัครทุกอย่างเลย มันก็จะรวมกันในนี้เลยนะคะ มันสะดวกมาก ก็คือให้ Connect ไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นกลับไปที่ Overview ค่ะ ในส่วนของ Overview นะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงเนาะ ทุกคนก็จะเห็นคำว่า Google Analytics 4 นะคะ ให้คลิก Started ตรงนี้ได้เลย หลังจากนั้นก็เลือกบัญชีที่เราใช้เชื่อมต่อนะคะ แล้วก็คลิก Allow ค่ะ จากนั้นก็จะมาหน้านี้เนาะ เรามากันที่ analytics.google.com นะคะสำหรับใครที่ไม่เคยใช้งานมาก่อนเนี่ย ให้ทุกคนสมัครสมาชิกก่อนก็คือล็อกอินด้วยอีเมล Gmail ของตัวเองนั่นแหละค่ะ แล้วก็อาจจะมีให้สร้าง Account ของตัวเองขึ้นมาก่อนนะคะ ซึ่งก็ไม่มีอะไรเราแค่ใส่ชื่อ Account ลงไปเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นให้ทุกคนคลิกที่ Admin ค่ะ ทับทิมไม่แน่ใจว่า มันจะขึ้นบังคับให้เรา เพิ่ม property เลยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้ามันไม่ขึ้นให้คลิกที่ admin ตรงนี้นะคะ ก็จะมาขึ้นหน้านี้ค่ะ เมื่อมาถึงหน้านี้นะคะ ก็ทำตามไปด้วยกันได้เลยเนาะ เพราะว่าเป้าหมายของเราวันนี้นะคะ ก็คือการ create property อันใหม่นั่นเองนะคะ ซึ่ง property อันเก่าเนี่ยเป็นของ Google Analytics เวอร์ชันเก่านะคะ เราจะมา create property อันใหม่สำหรับ Google Analytics 4 เนาะ คลิกที่ create property ค่ะ หลังจากนั้นให้ใส่ property details นะคะ ก็คือ property name ชื่ออาจจะเป็นชื่อร้านเราก็ได้ค่ะ จากนั้นในส่วนของ property time zone นะคะ ก็อาจจะเป็น time zone ประเทศไทยก็ได้นะคะ แต่ของทัพทิมจะใส่โปรตุเกส แบบนี้ currency ที่จะให้แสดงก็คือเป็นไทยบาทก็ได้ หรือจะเป็น US ดอลลาร์ก็ได้แล้วแต่นะคะ จากนั้นคลิก next ค่ะ จากนั้นจะเป็นการใส่ข้อมูลของ business details นะคะ ก็เลือกว่าเราขายสินค้าประเภทไหนเนาะ ในที่นี้นะคะทัพทิมจะเลือก shopping นะคะ แล้วก็ business size ก็ small ไป แล้วก็ next ค่ะ ต่อไป business objective นะคะ ก็คือวัตถุประสงค์ที่เราอยากจะใช้ Google Analytics นี่แหละว่าเราอยากให้เขาแบบ report อะไรเราบ้างอะไรประมาณนี้เนาะ ทับทิมอยากได้อันนี้ แล้วก็ มีอันนี้กันอ่ะ จากนั้นก็คลิก create ค่ะ ต่อไปในส่วนของ data collection นะคะ ให้เราคลิกเว็บไซต์ค่ะ เพราะว่าเราจะ track เว็บไซต์เรานะคะ จากนั้นให้เราเอา URL เว็บไซต์มาใส่ค่ะ ในส่วนของ stream name เนี่ยก็ใส่เป็นชื่อเว็บไซต์ของเราได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วตรงนี้ให้เปิดเอาไว้เนาะ หลังจากนั้นก็คลิก create stream ได้เลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวปิดก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ถือว่าเราสร้าง property เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับกันไปที่ Shopify นะคะ มา Shopify ตรงนี้เนาะ ให้ทุกคน refresh หน้านี้นิดนึงค่ะ อ๋อ มันกลับมาหน้า overview เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราคลิก get started อีกที มาแล้วนะคะ ก็คือพอเรา refresh ปุ๊บเนี่ย ตรงนี้นะคะจะมีให้เรา connect กับ Google Analytics เนาะ ซึ่ง property ที่เราสร้างขึ้นเนี่ยจะเป็น property อันใหม่ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้เลยนะคะ ถ้าใครมีหลายอันก็สามารถคลิกเลือกได้นะคะ แต่อันนี้มีอันเดียว โอเค หลังจากนั้นเราก็คลิก connect ได้เลยค่ะ สำหรับใครที่มี property อันเก่าอยู่แล้วที่เคยติดตั้ง Google Analytics อยู่แล้วนะคะ กลับมาที่หน้านี้อีกหนึ่งรอบนะคะ ก็คือใน Admin นั่นเองเนาะ Google Analytics Admin แล้วก็คลิกที่ GA4 Setup ค่ะ ดูตรงนี้ด้วยนะคะว่ามันเป็น property อันเก่าของเราเนาะเป็นเวอร์ชันเก่า โค้ดจะขึ้นต้นด้วย UA นะคะ มันยังขึ้นว่า not connected อยู่เห็นไหม ทีนี้เราก็จะมาตรงนี้นะคะ คลิก select existing Google Analytics 4 ค่ะ ก็คลิกตัว property ใหม่ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นเมื่อกี้นะคะ หลังจากนั้นก็คลิก connect ค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นการ โอนย้ายข้อมูลนะคะ ตรงนี้มันก็จะขึ้นว่า connected เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็คือว่ามันจะทำการโอนย้ายข้อมูลเก่าของเราเนี่ยไปยัง property อันใหม่นั่นเองนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการติดตั้ง Google Analytics 4 ก็ง่ายๆเนาะคือแค่สร้าง property ขึ้นมาใหม่แล้วก็เชื่อมกับอันเก่าเท่านั้นนะคะโอเคหลังจากนี้นะคะทุกคนสามารถเปิด Google Analytics แล้วก็ ตรวจเช็คพฤติกรรมของลูกค้าแล้วก็มาวิเคราะห์กันได้ว่าแบบเราควรจะพัฒนาร้านค้าเว็บไซต์เราไปในทางไหนเนาะก็เอามาดูได้แหละว่าแบบเอ้ยลูกค้ากลุ่มไหนเข้ามาในร้านเรามากที่สุดก็เราอาจจะเจาะลูกค้ากลุ่มนั้นหาสินค้ามาขายให้กับลูกค้ากลุ่มนั้นหรือจะไปดูว่าแบบสินค้าอันไหนที่คนเข้าเยอะที่สุดแล้วทำไมมันถึงขายไม่ได้อะไรประมาณนี้มันก็จะแบบมีข้อมูลในการมาพัฒนาเว็บไซต์เราต่อไปนะคะโอเคหวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์นะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครยังไม่ได้ติดตามทับทิมก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะเจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ